ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ต้องนะฮะผมแนะนำนี้ก่อนนี่ฮะอันนี้คือเฮียเหลียง
ครับ
นะเจ้าของร้านอาหารเจดี
ยี่แดงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็เฮียเกียก
ไอ้แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
เป็นพี่น้องกัน
นะ บกนี่ มาจากเชียงใหม่นะ
อ่า
อ่า
มาจากเชียงใหม่นะครับผม
โอ้จริงๆบ้านผมอยู่นนทบุรีบางบัวทอง
ชลบุรีแต่ตอนนี้ไปได้
เตี่ยเตี่ยไปได้เมียไปได้มีเมียเชียงใหม
ไปได้ไปได้เมียอยู่เชียงใหม่แล้วก็ไปเป็นคนเชียงใหม่เจ้าแล้วใช่ไหมก็แล้วก็เลยเปิดว่าวันนี้เนี่ย
่ อ่า
ไปถ่ายรายการที่โรงงานผม
ครับ
นะครับทั้งที่หน้าออฟฟิศด้วยนะครับผมพอถ่ายเสร็จมันหิวอ่ะพอหิวเสร็จทำไงอ่ะก็เลยนึกถึงว่าไม่ได้มาถึง ถิ่นอาหารทะเลแล้วเนี่ยไม่มาหาเยอะเหลียงเนี่ยถือว่าผิด
ถือว่าผิดมาไม่ถึงมาไม่ถึงตอนนี้ผมอยู่ที่แถวแถวย่าน
ถือว่ามาไม่ถึง อันนี้เราเรียกว่าหัวกระบือ
หัวกระบือ
บางขุนเทียนหัวกระบือนะฮะ
บางขุนเทียนชายทะเล
ใช่
บางขุนเทียนเส้นบางขุนเทียนชายทะเลนะครับผม
บางขุนเทียนชายทะเล คอนเซปต์ที่ดังมากๆปังมากๆคือกรุงเทพ ก็มีทะเล
ทะเล
เทศ
โอ้โหงงมากเลยนะคำนี้เมื่อประมาณสักกี่ปีนะฮะที่ปังคำนี้สักสามสิบปีได้ไหมฮะ
ครับกรุงเทพก็มีทะเลครับเป็นคำขวัญตรงนี้ ก็
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบ
ยี่สิบกว่าปี
ปียี่สิบกว่าปี
ประมาณประมาณ
นะครับ
ครับผม
นี้
งงมากเลยเมื่อก่อนนะกรุงเทพมีทะเลตรงไหนตรงไหนเราต้องขับมาดูกัน
ครับ ใช่
อ่าเอาวันนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้เฮียเก้านะครับใจดีมากนะครับพาบกมาชิมนะครับอาหารทะเลที่ขึ้นชื่อในย่านนี้ชื่อร้าน
ครับผม ครับผม
เรือง
เรืองฤทธิ์ซีฟู้ด
ฤทธิ์ ซีฟู้ดเฮียเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันครับผมเป็นพี่ชาย
อ๋อครับผมพี่ชาย คนไหนคนโตอันนี้คนโต
อันนี้ตรงครับผมน้องครับ
อ่าครับผมครับครับ
อันนี้ชื่อเฮียเหลียงอันนี้ชื่อเฮียเกียกนะครับผม
ร้านนี้เด่นเรื่องอะไรบ้างนะครับ
เฮียช่วยเฮียช่วยแนะนำหน่อยเฮีย
อ่า
อ่าเฮียช่วยแนะนำ
เกียกอ่ะเฮียช่วยแนะนำหน่อยครับผม
คือคือ ที่ร้านนี้จะจะจะขายดีก็คือปูผัดผงกะหรี่
ปูผัดผงกะหรี่
อันนี้สูตรสามย่าน
ครับผม
นะฮะสูตรสามย่าน
สูตรสามย่านร้านดัง นะครับก็คือจริงๆแล้วก็คืออันเนี้ย
เอ่อ เจ้าตำรับคือสมบูรณ์โภชนา
อ๋อครับครับ
และผมเป็นน้องชายครับ
อ๋อเป็นน้องชาย
ได้ได้สูตรมา
ครับผมครับอืม
นะฮะก็เลยมาทำต่อ
ครับผมครับนี่ครับถ้ามาทะเลส่วนใหญ่เราจะนึกถึงนี่ครับ ปู ผัดผงกะหรี่นะครับพรุ่งนี้เราใช้ปูอะไรครับ
ผงกะหรี่ พวกนี้เป็นเรียกว่าปูทะเลนะฮะ
ปูทะเล
ปูทะเลซึ่งซึ่งเขาเรียกว่า ปู แถวนี้เขาจะเรียกปูขุด
ปูขุดคืออะไร
ปูธรรมชาติ
เอ้ยเฮียเขาถามหน่อยเฮียระหว่างปูขุดกับปูวัง
ปูขุด
เหมือนกันไหมเฮีย
ปูวังยิ่งงงเข้าไปใหญ่
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
คือ ปูขุดมันเป็นธรรมชาติปูวังนี่ก็เดี๋ยวพวกปูโคกปูเนี่ยหรือปูตัวเล็กมาเลี้ยงในวัง
ปูขุดธรรมชาติ
อ
มาเลี้ยงในวังพวกพวกเขาเรียกว่า
ืม วังนี่คือในตะกร้าเปล่า
วังกุ้ง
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 อ๋อวังกุ้งวังกุ้ง
วังกุ้งก็ให้กินเนื้อกุ้งให้กินเนื้อ
อยู่ในวัง
อ๋อ
กุ้งเนื้อปลา
ครับ
เขา
ครับ
ก็เรียกปูวัง
เขาเขาเรียกมาขุน แต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาจะเขาจะตีเป็นเหมือนกันเขาเข้าใจว่าปูวังเนี่ยคือปูธรรมชาติไม่ใช่แต่ปูธรรมชาตินี่คือปูขุด
อ๋อ ครับ
ต้องเป็นปูขุดอันนี้
อืมอันนี้เป็นปูขุด
บางคนเขาจะเรียกปูทองหลาง
อ๋อครับ
อ๋อโอเคโอเคก็ปู
แล้วแล้ว
ครับ
ทองหลาง
ปูในแถบของทะเลบางขุนเทียนเนี่ย กะสุราษฎร์สูสีกัน
ครับครับ
ปูจะมีที่ใต้ที่สุดคือสุราษฎร์ธานีแล้วก็ปูบางขุนเทียน
ครับครับ
สูสีกันเลย
อ่าเฮีย
ครับ
จริงๆเพราะมันเป็นทะเลเดียวกัน
ครับครับระหว่างไปคุยไปผมเจี๊ยะไปได้ไหม
โอ้ได้เลย
ได้เลยเอาเลย
เราได้นะเฮีย
ได้เลยได้เลย
เอาเลย
นะอ่าอ่าอ่าผมนี่ผมนี่หอเจี๊ยะนะ
อ่าแล้วจะ
โอเค
ไม่ต้อง
ไม่หน้าตามันหอเจี๊ยะหมดเลยนะ
จริงๆแล้วก็ต้องต้องให้ต้องให้เฮียแนะนำว่าเนี่ยกรณีอันนี้เนี่ยมันเป็นไฮไลท์เนี่ย เฮียเลือกใช้วัตถุดิบที่ดี
อ่า
ครับอ่าอ่า
อย่างแรกเลยใช่ไหมเฮีย
คือคือความความสำคัญของอาหารที่จะต้องสด
ครับ
เนี่ยอันอันดับที่หนึ่งจะยังไงก็ไม่ได้ถึงยังถ้าของไม่สดนะทำยังไงก็ไม่ดีต้องสดต้องใช้วัตถุที่ดีนะฮะ
ต้องสดนะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้มันมันเป็นโทษทีคำว่าสดนี่หมายความว่า
ปูเป็น
ปูเป็น
ต้องใช้ปูเป็นทำ
ต้องใช้ปูเป็นเท่านั้นนะครับ
อย่างเดียวเอง
เพราะฉะนั้นแถวนี้เป็นแหล่ง
แถวนี้แถวนี้แถวนี้เป็นแหล่งนะ
นะ ครับ
นะ
อืม นี่ครับปูผัดผงกะหรี่ สูตรเคล็ดลับมีไหมครับเปิดเผยไหมครับ
เพราะมันมันเป็นสูตรดั้งเดิมคือหมายถึงว่าเราจะเอาไข่มาตี
ครับ
ตีแล้วก็ใส่ผงกะหรี่
ครับ
นะฮะแล้วก็ใส่นมสด
อืม
นะใส่น้ำพริกเผานิดหน่อย นะฮะ
อืม
แล้วก็มีมีต้นหอม แล้วทางนี้มันก็จะมีพวก น้ำตาลซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำปลานิดหน่อย แล้วก็ไข่ที่เข้าไปตีเนี่ยจะต้องเป็นไข่สองอย่างก็คือหมายถึงว่าไข่ไก่ด้วยไข่เป็ดด้วย
ครับ อ๋อทำไมฮะไข่อย่างเดียวไม่ได้เหรอครับ
อ่าคือไข่ไข่เป็ดนี่มันได้สีสวย
อืมอืม
ไข่ไข่ไก่นี่มันได้ความหอม
อ๋อเพิ่งทราบเหมือนกันนะฮะเพิ่งทราบเหมือนกัน
เนี่ยผมถึงได้ว่า ต้องมาเนี่ยต้องได้สูตรบอกใช่ไหมผมเคยทานผัดไทย
ครับ
บอกถ้าใส่ไข่ไก่ผมไม่เอาไม่อร่อยเลย
อืม
อืม
แต่พอใส่ไข่เป็ด
อ่า
อร่อย
สีสวย
สีสวย
แล้วมันมีความคาวของไข่เป็ด
ใช่อาจารย์
ครับ
ใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
นี่ก็เลยบอกเออนี่ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เป็นเป็นเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ว่าบางทีเราไปทานแล้วเนี่ย เราอาจจะไม่ทำไมรสชาติ มันไม่ค่อยเหมือนกันทั้งที่ สีสันอาจจะได้แต่รสชาติ
อ่า
ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะอันอันนี้ก็อันนี้ก็ก็ก็เป็นเหตุผล
อันนี้สีสันผ่าน
ครับ
เอ่ออันนี้ใส่นมด้วยใช่ไหมครับแต่ว่านมนมไม่เยอะมากเกินไป
ครับ ไม่ไม่ไม่เยอะนิดเดียวนิดหน่อยให้ให้ให้เกิดความมัน
อ่าบางบางบางโทษทีนะ บางที่เนี่ยนมมันจะเยอะ
อ่า
เราจะได้กลิ่นเลย
สูตรสูตรแต่ละที่
ไม่เหมือนกัน
จะเด่นดีไปคนละทาง
อ่าอ่าแล้วแต่นะครับอ่าทางนี้นี่นะเดี๋ยวเฮียเฮียเกาอ่ะ
นะแล้วแต่ท่านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูฮะ
เจ๊ยะเจ๊ยะ
นะ
อ่ะ
ปลาน้ำปลาราดขึ้นไปเนี่ยมันซึมไปได้
ไม่ เพราะว่าที่เนี่ยผมเป็นขาลูกค้าประจำอยู่แล้ว
อืม
เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วเฮียฉะนั้น
อ่านี่
ผมเห็นบกกับนะฮะมาจากเชียงใหม่นะผมก็อยากให้มาทานอะไรที่เป็นของที่มีชื่อของที่นี่
ครับผม ครับผม
อะไรที่เป็น
เรืองฤทธิ์ซีฟู้ดนะครับ
เรื่องฤทธิ์ เรื่องฤทธิ์ซีฟู้ดนะครับผมอันนี้ของอย่างเงี้ยเปียกกับเฮียเหลียงเขาดูแลเองนะครับผม
อ่ะ
ที่มาเนี่ยที่ทานเนี่ยนะเถ้าแก่ก็ดูแลเองนะครับผม
เถ้าแก่ดูแลเองนะครับเปิดมา
เดี๋ยวนะมันปะ
เปิด
กี่ปีแล้วนะฮะ
เปิดมาย่างปีที่ยี่สิบสี่ครับ
โอ้กว้างปียี่สิบสี่แล้วนะครับก็เรียกว่าเปิดมาพร้อมกับเส้นบางขุนเทียนชายทะเลเส้นนี้ที่กำลังดังปังๆตอนนั้นว่ากรุงเทพก็มีทะเล
ครับใช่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 
นะอ่าเพราะว่าตอนนั้นคนกรุงเทพ ตรงนี้ก็กรุงเทพแล้วแหละส่วนคนกรุงเทพชั้นในเขาจะไม่ค่อยรู้
เขาจะไม่รู้ว่าตรงนี้
อ่าเฮ้ย
แล้วเพราะว่าตรงนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ผมใช้ว่ามันไปสุดเขตแค่ข้างในนะ
ครับ
ยังไม่ถึงชายทะเล
ยังยังยัง
อ่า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 
ยังไม่ถึงคลองสากรนะ
อ่ายังยังยัง
คลองสากรเนี่ยมาสร้างต่อทีหลัง
ครับ
ยังยัง
นะอันนี้จะไปถึงคลองสากรเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องนั่งเรือไปเพื่อไปดูหลักเขตของกรุงเทพมหานคร หลักเขตกรุงเทพนี่ อยู่ในทะเลนะครับผมเพราะผม
ครับ
ขี่ไปดูมาแล้ว
แสดงว่าน้ำมันเซาะ
น้ำซ้อ
น้ำน้ำมันซอ
อ
น้ำซ้อพื้นดินหมดเลยครับผม
ืมก็เลยน้ำกินแผ่นดินเข้าไป
น้ำซ้อพื้นดินหมดเลย น้ำกินก็มานะหลักเขตก็เลยไปอยู่ในทะเล
นะครับ
นะหลักเขต
แต่แต่เดิมนะสมัยที่คุยกับชาวบ้านเขาเนี่ย
ครับ
ทะเลเนี่ยยังอยู่บนดินนะ น้ำเซาะมาเรื่อยๆ
อืมอืม
เมื่อก่อนเนี่ยที่นี่เขาชาวบ้านเนี่ยเขายังคนที่ไปตอกหลักเขตที่ทำเนี่ยเขายังทำอยู่บนดิน
ครับผม
แล้วการเวลาที่ผ่านมาก็เซาะเข้ามาเรื่อยเข้ามาประมาณห้ากิโล
ครับ
ก็หลายกิโลแล้วฮะ
ห้ากิโลหรือสองกิโลไม่แน่ใจละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้หลายกิโลเพราะว่าผมก็ยังบางทีเราขี่เจ็ตสกีไปดูผมก็ขี่เจ็ตสกีไปดูหลักเขตบอกนี่ฮะถ่ายรูปกับหลักเขต
อ่า
ปลากระพงมีแบบนั้นราดมันจะซึมจะได้อร่อย
อ่าอ่ะเฮียปลากระพงนะเดี๋ยวผมยังติดใจปูอยู่ไปปลากระพงต่อกันนะอ่ะมามา
อ่าอะไรอันนี้
ขอโทษทีนะครับขอโทษที
มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีนะฮะไม่
มันราด
นี่
ปากกาต้องกินไปหรือยัง
เดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนเดี๋ยวผมบอกดีหน้ามันก่อนนี่มันมองหน้าผมอยู่แล้วเนี่ย
มาอันนี้ อันนี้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 เดี๋ยวราดไป
อันนี้เป็นสูตรที่ร้านเลย
อ่าอ่าอ่า
ราดไปเลยมันจะมาซึมอร่อยกว่า
พิเศษนะ
อ๋อ
เนี่ย
บกต้องชิมทุกอย่างก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาวิจารณ์กันว่า
สูตรสูตรพิเศษที่ไม่เหมือนที่อื่นที่ เราจะมีเราจะมี
อุปลาปลานี้ทอดได้สวยงามนะอย่างนี้
รสชาติเป็นแบบไหนอย่างไร
เราจะมี
ต้องเราต้องเลือกปลายังไงครับตัวละประมาณสัก
ตัวต้องประมาณโลโลหนึ่งขึ้นไป
โลขึ้นไปถึงจะสวย
ถึงจะสวย
นะครับทอดมันถึงจะโก่งอย่างนี้นะฮะบางที่บางที่มาแบบ แบนแต๊ดๆอ่ะ
คือไอ้ที่แผ่นนี่หมายถึงว่า ปลาไม่สด
อ๋อวิ
อ๋ออ่ะ ได้ความรู้อย่างแล้วนะครับผม
วิธีการดู
จะทาน นะวิธีการดูว่าปลาสดไม่สดต้องดูแบบนี้
ตอนนี้มันบางคนบางคนเขาจะดูครีบมั่งดูหางมั่งถ้าแต่ที่ถ้าเราไม่รู้เราดูจากนี้ถ้า
อ๋อ
ดู
ปลาสดฟู
ต้องฟูโป่งบิดตัว
มันจะฟูใช่ไหมครับผม
อ๋อ
ว่าไอ้ บิดบิดตัวนี่เทคนิคแต่ว่าฟูเนี่ยคือปลาเนี่ยจะกรอบนอกนุ่มใน
อ่ากรอบนอกนุ่มใน
อ่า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 
ลองลองลอง
อ่าเจี๊ยะเจี๊
นะ
ลองดูอ่า
ยะเจี๊ยะ
ตรงตรงตรงนี้นะ
ลองดู
นะครับ
ครับผม
อ่าเสร็จผมแล้วปูปูมาเรียกผม
ตัวตัว
อ่
อีกรอบนึงแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
า
นี่แสดงว่าแสดงว่าติดใจจริง
ตัวตัว
อ่าไม่ใช่
ไม่
ติดใจ
ผมผม
ไม่พอดี
จริง
ผมบอกผมฝากไว้ก่อนรอแป๊บหนึ่ง
เพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้ให้ราดมันได้มันได้ได้ซึมลงเนื้อได้ซึม
จะได้ซึมนะฮะ
อ่าแล้วก็
เนื้อ
ตรงนี้ด้วยครับแล้วก็
อันนี้อันที่ถึงจะ
โทษทีครับน้ำปลานี่เราต้องมีเคล็ดลับไหมครับ
มากิน อ่าเดี๋ยวลองกินเปล่าๆก่อนกินทีหลังอืม
เดี๋ยวผม ผมขอเพียวๆก่อน อ่า
อืม น้ำน้ำปลานี่ก็ ก็พูดถึงน้ำปลาแล้วเราก็จะมีการน้ำซุปนิดนึง
ครับ
น้ำตาล นะฮะแล้วก็ จากซอสซอสของที่ร้านอ่ะนะ
อืม
ผสมปนเปลงไปให้มันจะออกกลิ่นหอม
โอ้โหสดครับสดปลาอย่างกับมีสปริง นะอย่างกับติดสปริงไงตรงเนี้ยเลยเนี่ยใช้โชคยี่ห้ออะไรเนี่ย
แล้วก็
เนี่ยเฮียว่าเนี่ยนะเฮียเก้า
อ่า
นะ
ใช้โชคยี่ห้ออะไรกับสปริง
ผมว่าอย่างที่บอก
มันเด้งติดปากแล้วถ้าไม่งับนี่มันเด้งกลืนเลยนะ
อ่าแล้วมันจะมีการแบบกรอบนอกนุ่มใน
ครับ
ความหวานของปลา
อืม
คือคือถ้าปลาเนี่ยเขาใช้ตัวเล็กเนี่ยมันจะมีแต่ความกรอบ
อ่า
แต่ถ้าเราตัวใหญ่หนาหน่อย มันกรอบด้วยแล้วมันได้เนื้อปลาซึ่งจะหวานลงไปด้วย
ครับ
นะฮะ
ผมกล่าวเสริมนิดนึงนะเนี่ย จากความรู้สึกผมเลยนะ
เออ
ทานแล้วเนี่ย ไม่มีกลิ่นดิน ปกติเราทานปลาเนี่ยเราจะห่วงที่สุดก็คือความมีกลิ่นดิน
อ่าอ่าใช่ใช่
แต่นี่ไม่มีกลิ่นดินเลย
อืม
นะผมพูดบอกว่ามีกลิ่นดินนะ
ไม่มีครับ
อ่านี่ฮะ
บางคนกลัวปลาไปเลยเพราะว่าเขาเรียกกลิ่นอะไรพวกกลิ่นแบบ
คือกลิ่นดิน
อืมกลิ่นสาบๆกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
คือ ปลานี่ต้องใช้ปลากระชัง
ครับ
หมอปลากระชัง
ปลากระ ปลากระชัง
ครับ
นะวัตถุดิบ
คือคือบ่อ
แล้วเรียกในกระชังเหมือนกัน
บ่อ เลี้ยงในกระชังอยู่ริมริมริมทะเลนะฮะถ้าถ้าที่มีกลิ่นดินคือปลาบ่อ
อ๋อ
ปลากระพงถ้าเลี้ยงปลาบ่อส่วนใหญ่จะมีกลิ่นดิน
ครับ
เนี่ย
ครับผมครับครับ
อย่างภาษาจีนเนี่ยเราชอบพูดเวลาไปทานปลาเนี่ย บอกก็อาจจะได้ยินว่าเช้าโถเหียง
อืมแปลด้วยแปลด้วยแปล
เช้าโถเหียงแปลว่า มีกลิ่นดิน
อ๋อ
มีกลิ่นดินแต่ที่นี่เรื่องที่ซีฟู้ดผมชิมแต่ที่ผมชิมเองแล้วไม่ได้เข้าข้างเพื่อนนะ ไม่มีกลิ่นดินจริงๆแล้วเนื้อเด้ง
อืม
นะเท่ากับว่าเป็นเนื้อปลาสดผมก็ได้ความรู้อย่างหนึ่งแล้วว่า ปลาเนี่ยต้องใช้ประมาณสักกิโลหนึ่งตัวประมาณกิโลหนึ่ง นะแล้วก็ดูจาก ชิมจากเนื้อเนี่ย
มีสปริงมีสปริงช่วงล่างดีช่วงล่างดี
ปลาสดหรือไม่สดอ่า ครับผม
อ่ายืดหยุ่นดีเนี่ยอ่าสู้
นะอันนี้ก็
สู้ฟันกรามผมดีแบบกุ๊บกับกุ๊บกับกุ๊บกับอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าอ่าอ่า
นี่ก็เท่ากับว่าเป็นเราได้ปลากระพง
ครับ
นะก็น้ำปลานี่อีกเมนูนึงละ
ครับ
แล้วเมนู